ข้อต่อไปก็อยากจะ พูดว่า มีครูบาอาจารย์ กันเสียบ้าง หมายความว่ามีครูบาอาจารย์ที่จริงที่เป็นครูบาอาจารย์ตามความหมาย ของคำว่าครูบาอาจารย์ กันให้จริงๆเสียบ้าง เดี๋ยวนี้มีอาจารย์แต่ปาก มันเรียกอาจารย์กันได้ง่ายๆทั้งบ้านทั้งเมือง จนกระทั่งมันเฟ้อไปหมด แต่ว่าไม่ได้ทำให้มันเป็น ครูบาอาจารย์ที่แท้จริง การที่จะเป็นครูบาอาจารย์แท้จริงได้เนี่ยมันเป็นฝ่ายที่ฝ่ายลูกศิษย์จะต้องทำ หรือว่าทำหน้าที่ให้ถูกต้อง ครูบาอาจารย์จึงจะมีขึ้นมา ปฏิบัติ ตามหน้าที่ให้ถูกต้องมันจึงจะเป็นการทำให้มีครูบาอาจารย์ขึ้นมา ไม่งั้นมันก็มีแต่ปาก มันก็ไม่มีประโยชน์อะไร มันเป็นเรื่อง ตามธรรมเนียมหรือเป็นเรื่องพูดแต่ปาก แล้วข้อนี้มันคู่กันไปมันเลยกันไปเป็นคู่กันกับเรื่องพระพุทธเจ้า ในที่สุด คือมีพระพุทธเจ้าที่จริงกันเสียบ้าง อย่ามีพระพุทธเจ้าแต่ปาก ในเวลาทำวัดสวดมนต์นี่ก็มีพระพุทธเจ้าแต่ปาก ไม่มีพระพุทธเจ้าจริงๆ ถ้าจะมีพระพุทธเจ้าจริงมันอยู่ที่การกระทำให้สมกับที่ว่ามีพระพุทธเจ้า ถ้าเรามีพระพุทธเจ้าเป็นของเราเราจะต้องทำอะไรบ้างเราก็ต้องทำสิ่งนั้น แล้วพระพุทธเจ้าจึงจะมีสำหรับเรา เดี๋ยวนี้เราว่าง่ายๆแต่ปาก มันก็มีพระพุทธเจ้าชนิดแต่ปาก มีค่าเท่ากับน้ำลายที่เสียไปในการพูดคำคำนั้น อย่างนี้คือพระพุทธเจ้า ที่มีกันอยู่โดยมาก ก็ไม่ใช่พระพุทธเจ้าจริง เป็นเรื่องอย่างเดียวกับครูบาอาจารย์ ทีนี้ก็มีครูบาอาจารย์กันแต่ปาก เช่นเดียวกับที่มีพระพุทธเจ้าแต่ปาก ถ้าไม่คิดมันก็ไม่เห็น เรื่องนี้นะถ้าไม่คิดก็ไม่เห็น เพราะมันเคยชินมากเกินไป ธรรมเนียมโบราณที่เขาให้ พอถึงเวลาแล้วก็ให้นึก ให้สำรวมจิตใจนึกถึง คุณของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ของบิดามารดาครูบาอาจารย์ นี่ก็เพราะมุ่งหมายข้อนี้ คือมุ่งหมายคนคนนั้นมี บิดามารดาจริงๆแต่บ้าง มีครูบาอาจารย์ที่จริงๆแต่บ้างกระทั่งมีพระพุทธเจ้าที่จริงๆกันแต่บ้าง อย่ามีแต่ปาก มันต้องมี บิดามารดาครูบาอาจารย์หรือพระพุทธเจ้าจริง มันจึงจะช่วยได้ นี่ถ้ามีแต่ปากมันก็ช่วยแต่ปากเท่าไปเท่ามา ก็ที่ลงทุนเพียงแค่เสียน้ำลายไปนิดเดียว ในการพูดคำนี้ออกไป นั้นในผลที่เกิดขึ้นนี่มันจะต้องเท่ากันเสมอ ทำแต่ปากมันก็ได้ผลสักว่าแต่ปาก ทำไม่จริงมันก็ได้ผลของความไม่จริง เป็นของปลอมอยู่เรื่อยไป ทั้งหมดนี่มันเป็นตัวอย่างที่ว่า เราจะ บวช หรือจะเป็นพระเป็นเณร กันให้เต็มตามความหมายเนี่ย มันต้องทำอย่างนี้ ซึ่งมันล้วนแต่เป็นการทำจริงๆทั้งนั้น ไอ้เรื่องพิธีรีตองนั้นมันก็เป็นเรื่องพิธีรีตอง ทำพิธีบวชเสร็จมันก็เป็นพระเป็นเณรแต่ตามพิธี ที่มาว่าอะไรอยู่โวกๆตาม บทที่ต้องสวดต้องท่องมันก็เป็นแต่เพียงเท่านั้น ในจิตใจมันเป็นไม่ได้ ถ้าจิตใจเป็นได้มันก็ต้องทำลงไปจริงๆในการที่จะลด ตัวกูลดของกูนะ กิเลสทั้งหมดมันมารวมอยู่ที่นี่ แห่งเดียว แต่แล้วมันก็มีหลายแง่หลายมุมไอ้สิ่งที่เรียกว่าตัวกูของกูนะมันหลายแง่หลายมุม อย่างที่พูดมาแล้ว มันทำให้คดโกงมันทำให้บิดพลิ้วมันทำให้ไม่รู้จักอาย มันทำให้ ยกหูชูหาง หลายสิ่งหลายอย่างหลายแง่หลายมุม จนจับไม่ค่อยจะไหวคือป้องกันไม่ค่อยจะไหว ถ้าใครทำได้คนนั้นก็เป็น พระจริงเป็นเณรจริงเป็นผู้บวชจริง ถ้าใครทำไม่ทำในส่วนนี้มันก็เป็นแต่เพียงพิธี เป็นแต่เพียงบัญชีเป็นแต่เพียงธรรมเนียม นี่คือข้อที่การบวชมันไม่เป็นเหมือนวัคซีน ที่คอยป้องกัน โรคนี้ ไม่ป้องกันแล้วก็ไม่แก้ไขไม่อะไรหมด นี่อายุมันก็ล่วงไปล่วงไป อายุทางเนื้อหนังมันก็มากขึ้น และอายุทางวิญญาณมันก็ลดลง มองดูข้อนี้กันเสียให้ดีๆอายุทางเนื้อหนังมันก็เพิ่มขึ้น เพราะเวลามันก็ล่วงไปอายุมันก็เพิ่มขึ้นเนื้อหนังมันก็แก่ไป แต่ว่าอายุทางวิญญาณนั่นมันยังไม่เพิ่มขึ้นแล้วมันกลับจะลดลง ที่เราต้องทำให้ถูกวิธีให้ตรงตามเรื่องตามราว ให้มันเป็นการเพิ่มอายุในทางสติปัญญาทางวิญญาณ อายุทางเนื้อหนังนี่ก็ไม่สำคัญ แล้วเราควรจะลดมันเสียด้วย ลดอายุฝ่ายเนื้อหนังไปเพิ่มอายุฝ่ายวิญญาณให้มันมากขึ้น ลดอายุทางเนื้อหนังก็คือว่าขยันล่อมันเรื่อยๆ ให้ล่อความโง่ความหลงความเป็นทาสของวัตถุ ความมีตัวกูของกูที่ยกหูชูหาง ถ้าว่าเรามีการล่อเรื่องทางเนื้อหนังอยู่อย่างนี้มันก็เป็นการเพิ่ม ให้แก่เรื่องทางวิญญาณ ในการล่ออายุทางเนื้อหนังนี่มันก็มีประโยชน์ ทำให้สิ่งที่เรียกว่าชีวิตนั่นมันเป็นไปถูกทางการไอ้ล่ออายุแบบนี้มันก็ คือการต่ออายุ ชนิดที่แท้จริง คือทำให้มันมีประโยชน์ทำให้มันสะอาดทำให้มันถูกต้อง ให้มันขยายสิ่งที่ เรียกว่านิพพานนั่นออกไป เวลาที่เป็นนิพพานให้มันถูกขยายออกไปเวลาที่เป็นวัฏสงสารให้มันหดเข้ามา นั้นชีวิตของเรามันก็เต็มไปด้วยอาการของนิพพาน มากขึ้น ลดอาการของวัฏสงสารเสีย เรื่อยๆไป